มีอัดฉีด ขอบสนามครับ เอฟ ซี สามหมื่นสองพัน ครับ สามหมื่นสองพัน คะแนนครับคะแนนละหนึ่งบาทครับยิงลูกนี้ super save ครับผมโอ้โหเซฟได้นะครับจาก ยิงลูกนี้โอ้ เลยลูกนี้ อะไรครับอะไรครับได้หมดครับนี่ฮะเอานะครับถ้ายิงเข้า สกอร์นำเลยนะครับหนึ่งประตู เอามาเนี่ย ยั่วอารมณ์ผู้รักษาประตูก่อน เนี่ย อารมณ์ดี เอามาแล้วครับน้องราชตามายิงลูกนี้ไปแล้วก็เร็ว มาครับสีเหลือง ยอดทองตัดสินแล้วนะครับผม ยอดทองยิงเข้ามายอดทองยิงลูกนี้ เอาละครับท่านผู้ชมนะครับเวลาที่หลายๆท่านรอคอยก็เกือบจะมาถึงแล้ว สำหรับรายการแสดงชุดต่อไปนะครับ ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยก็ว่าได้นะครับหนึ่งปีจะมีครั้งเดียวสำหรับ การแสดงชุดนี้นะครับก็คือกีฬา ฟุตบอล
Right. And the moment that everyone is waiting for, it is the biggest game of all time in Surin province, the football.
นี้นะครับทางทีมสตาฟนะครับสตาฟโค้ชนะครับผู้ช่วยสตาฟโค้ชนะครับก็กำลังติวเข้มอยู่นะครับอยู่นะครับในสตูนะครับอยู่ในห้องแต่งตัวนะครับดิวการเตะยังไงครับจะเล่นแบบไหนนะครับจะลุกหรือว่าจะรับนี่ก็ยังติวเข้มกันอยู่นะครับ
Now the elephant coach is preparing their tactic and strategies how to win this game. And the first team has appeared already in the yellow color.
แล้วครับสีเหลืองพร้อมแล้วมาแล้วครับตอนนี้โอ้โหดู เอาจริงเอาจังนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้เกียรติครับไม่ใช่ว่ามาหยอกหยอกแง่แง่เล่นเล่นไม่ได้ไม่ใช่นะครับอันนี้คือศึกแห่งศักดิ์ศรี
Now, ladies and gentlemen, this is the war of honor. They are not coming for playing only, they are coming for champion.
ครับทีม A ทีม B นะครับทีมสีฟ้ากับทีมสีเหลืองนะครับมาแล้วขอเสียงปรบมือดังๆครับต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะ ครับ
All right, ladies and gentlemen, please welcome the both team, the blue and the yellow teams.
อ่านะครับทีม A นะครับทีมสีฟ้านะครับนำทีมโดยน้องคำแพงราชตานำโชคจุ๊บแจงแสนคำสุพจน์น้ำค้างดาวมงคล ทีม B นะครับน้องทองคำทองแท่งบองพลอยโมเมไอด้ามินนี่ยอดทองแล้วก็น้องบัวบาน มาแล้วครับนักกีฬาทั้งสองทีมมาถึงกลางสนาม เรียงแถวหน้ากระดาน ซ้ายหันหันหน้าไปหาท่านประธาน นักกีฬาทั้งสองทีม ทั้งหมด ตรง ทำความเคารพท่านประธาน สวัสดีครับ กับหลังหัน นักกีฬาทั้งสองทีมทำความเคารพท่านผู้มีเกียรติท่านผู้เที่ยวกองเชียร์ทุกท่านสวัสดีครับ วันนี้ก็มาสัมผัสมือกันก่อนครับ นักกีฬาต้องมี เล่นเป็นน้ำใจนักกีฬานะครับรู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย แพ้คือพระชนะคือมารอ้าว
All right, now they're greeting each other as a sign of the beginning of the game.
มาแล้วครับ
The Elephant Football Championship of Surin Province.
สีเหลืองนะครับเป็นทีมจากโค้ชจักรช้างสุรินทร์ สีฟ้านะครับจากโครงการ Elephant World โลกของช้าง
All right, from the yellow team is from the Surin Elephant Study Center, and the blue team is from the Elephant World.
คู่นี้ก็เจอมันเจอกันทุกปีครับเจอกันทุกปีผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับนะปีนี้ ใครจะเป็นผู้นำใครจะชนะ ทีมไหนจะชนะทีมไหนจะแพ้อ่ะ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยพร้อมแล้วสีเหลืองครับจากโค้ชจักรเป็นฝ่ายเขี่ยบอลก่อน ไปแล้วครับน้อง บอพลอยเปิดมาแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้ลูกผ่านไปเฉยๆเขาบอกว่าทักทายกันก่อนครับ น้องสุพจน์นะครับผู้รักษาประตูสีฟ้าปล่อยให้ออกแต่ลูกบอล ยังออกแล้วนะครับอ่าตอนนี้ทักทายกันก่อนครับทักทายกันเบาๆก่อนครับ อ่าเตะหน้าประตูครับ เตะหน้าประตู เอาละครับนักกีฬาครับก็ อยากกระจุกกันอยู่ครับตามระบบของท่านนะที่ ได้ไปฝึกซ้อมกันมาเบอร์หนึ่งครับไอ้ยายรอก่อนครับรอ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 ยอกยอกก่อนรอเพื่อนเพื่อนครับรอก่อนครับเปิดมาครับตอนนี้เอาไว้ยังไงพวกเรามงคลครับเปิดมาเอาไว้ยังไงเบอร์เก้ารัชตาครับนี่กองหน้าครับเบอร์เก้าทันไหมครับว่ายังไงทองแท่งเอา ทองแท่งเปิดให้กับพี่ชายทองคำครับเอาเอาเอาวิ่งทันไหมโอ้ไม่ทันครับแหมลูกมัน แรงไปหน่อยนะครับนะนะ เปิดทางสนามมา สี เขียวนะสีฟ้านะครับสีฟ้าเบอร์สี่น้องโมเม น้องโมเมครับใช่ไหมโมเมว่าน้ำค้างเนาะมองไกลๆก็ จะเห็นชื่อต่างเยอะนะน้องโมเมน้ำค้างนะอ่ะมาเบอร์สี่อื้ออ้าว เตะขาหลังออกอีกแล้วอ่ะมาสีเหลือง กดกระจักช้างนะครับ เตะริมเส้นขึ้นมา เบอร์ไหนดีบอพลอยเบอร์สิบเอ็ดหรือว่าจะให้เบอร์สิบเอ็ดหรือว่าจะเบอร์สิบหก เบอร์ไหนดีครับ เอายังไง เอาไงดีมาเปิดมาให้เพื่อนหน้าประตูยังมีครับเบอร์สามกับเบอร์หนึ่ง แหม อ่าผู้สาว นี่ทักตรงกรอบประตูได้เรียบร้อยเลยครับเมื่อกี้อ่ะมา แต่เย็นครับนักกีฬาช่วงนี้ยังยังไม่ได้ออกแรงนะยังยังไม่ออกแรงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะโอ้โหวิ่งแฟตวิ่งแฟตเลย ตอนนี้เครื่องยังไม่ร้อนครับมาต่อครับตรงนี้อ้าว แม่เบอร์แปดน้องทองคำ ยังไม่ออกลายครับ เบอร์สิบน้องมินนี่หรือเปล่าเบอร์สิบใช่ไหมมินนี่ยกมือใช่ไหมมินนี่ครับผมเบอร์สิบครับ อ้าว สุพจน์ครับเตะหน้าประตูครับ ส่งให้เพื่อน แล้วลูกนี้ตรงไหมเอาไปแล้วครับกองหน้าเบอร์เก้ารออยู่แล้วครับน้องรัชตะเบียดไหมครับตอนนี้อ้อมหน่อยอ้อมนิดนึงครับอ้อมนิดนึง เอาเบอร์สี่ครับน้องทองแท่งดักรอแหม แหมวันนี้รู้สึกว่านักกีฬาของเราจะวิ่งไม่ค่อยออกเท่าไหร่เลย เบอร์สี่มาครับน้องทองแท่งครับ เบอร์สี่สีเหลืองครับ พจนจักรนะครับเปิดมา ติดไหมครับเบอร์เก้าผ่านไหมครับไม่ผ่านครับเบอร์เก้ากองหน้าฝีมืออยู่แล้วครับน้องดาวมงคลน้องดาวครับเบอร์หกเบอร์ของดาวมงคลครับเบอร์สิบ เบอร์สิบเบอร์สิบน้องน้องน้องนำโชคครับนำโชคยังไงต่อครับนี่เอาให้ตุ๊กแจงครับแหม เบอร์สิบสิบเอ็ดจ๋าบัวบานเตะเข้าสามหมื่น บัวบานอยู่ทางไหนครับบัวบาน ครับบัวบานเบอร์สองสีเหลืองถ้าเตะเข้ายิงเข้านะครับรับไป เท่าไหร่นะ สองหมื่น สามหมื่นสองพันคะแนนโอ้ยเอายิง ถ้ายิงเข้านะถ้ายิงเข้านะครับ มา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  อ้าว รัชตะรัชตะอ้าวน้องจุ๊บแจงน้องคำแพงอยู่ทางไหนบ้างเนาะดูวิดูด้วย คำแพงจะยิงเปิดมาแล้วกำแพงเปิดให้เพื่อนเบอร์เก้าผ่านเบอร์หกแถมต้องดาว เออนำโชคเตะบอลผิดอีกโอ้ยตายเอ้ยเตะผิดทองแท่งระวังไปยิงเข้าประตูตัวเองนะครับ โอ้ทองยอดทองก็ยังผิดผู้รักษาประตูคนหนักลองอย่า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 ยิงลูกนี้ครับโอ้โห เกือบไปแล้วครับผู้รักษาประตูหลุดครับผู้รักษาประตูพลาดครับโอ้โหเล่นอย่างนี้เสียวสันหลังเลยผู้รักษาประตู โอ้ย เบอร์เก้าเก้านะผู้รักษาประตูครับ อ่าเตะหน้าประตูครับเตะหน้าประตูขึ้นมาน้องทองแท่งนะครับเบอร์สี่ เบอร์สี่ครับตอนนี้สีฟ้านะครับมาอยู่ฝั่งสีเหลืองหมดแล้วครับสีเหลืองก็สับไปอยู่ฝั่งสีฟ้าหมดแล้วครับตอนนี้ อ่าเปิดขาหลัง เปิดขาหลัง มีไหมครับมีไหม ไม่มีครับไม่ทันจริงๆครับวันนี้ดู สถานการณ์และนักกีฬาของเรารู้สึกว่า วิ่งไม่ค่อยออกเท่าไหร่วันนี้ เครื่องยังไม่ติดหรือเปล่าครับเครื่องยังไม่ออนหรือเปล่าครับแรงปลายครับนักกีฬาของเราอ่าเบอร์ไหนครับ โนเตะ รัชตะครับอ่าเปิดเลยครับเป็นทางกองหน้ากองหลังปีกซ้ายปีกขวากองกลางเป็นหมดครับมาลูกนี้ สลับเบอร์แปดครับ ทองคำนะครับเตะอีกครับผม เล็งดีๆก่อนเล็งดีๆก่อนรัชตะ เล็งเล็งครับรัชตะเบอร์เก้าครับกองหน้าผสมกองหลังกองกลางไปด้วยกันครับ mix เลย mix รวมกันเลยเตะอักผู้อ่าผู้เล่นของสีเหลืองอีกแล้วนะครับเตะออกอีกแล้วนะ เตะต่อครับยิงต่อ ยิงลูกนี้เปิดมาข้างหน้าว่ายังไงครับ เรียกว่าเรียบร้อยแล้วแน่นอนนะครับผู้รักษาประตูครับโอ้ยมาเสีย โอ้ยน้องโมเมครับเบอร์สิบเอ็ดมานะครับเคลียร์ไว้ก่อนนะครับน้องทองแท่งเอาว่ายังไงบัวบ้าน สามหมื่นสองครับถ้ายิงเข้านะ คุยกันก่อนก็ได้ คุยกับผู้รักษาประตูก่อนก็ได้ เอานะครับมาน้องไรตะมาอีกแล้วครับโอ้โหวิ่งได้ทั่วเลยครับน้องไรตะครับ มาทางซ้ายไปทางขวาครับ เพื่อนๆรออยู่หน้าประตูอย่างเดียว เปิดมาไปแล้วงานนี้ไปแล้วครับทันไหม ไม่ทันอีกแล้วครับโอ้ย นะ เตะหน้าประตูต่อเลย ในวันนี้เวลาก็ไปเรื่อยๆนะครับผมยังเสมอกันอยู่นะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ยังเสมอกันนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแต่ดู การเล่นแล้วรู้สึกว่าสีฟ้านี่จะ เปอร์เซ็นต์การครองบอลได้เยอะกว่านะครับ เบอร์สองครับน้องกำแพงครับวนก่อนครับกำแพงวนก่อนครับเพื่อนไม่มีอยู่ข้างหน้านะครับเพื่อนไม่มีข้างหน้าวนก่อนครับวนก่อนวนก่อน เตะออกอีกแล้วได้แล้วโอ้เสียดายครับไม่ทัน โอ้โห อ่ามา อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนครับหยุดก่อนครับเดี๋ยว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 เป็นไร
Looks
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
looks like there's one player injured over there.
เดี๋ยว เดี๋ยว
What's happening?
เดี๋ยวไปดูก่อน
What's going on?
เดี๋ยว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 
Uh, Can we call ambulance? รถพยาบาลหน่อยไหมครับ
หมอหมอ
Any ambulance?
โอ้อ้าวอ้าวจากผู้ผู้กู้ภัยกลายเป็นผู้ประสบภัย
All right, medical team has approached already.
อ้าวครับ คุณหมอ ดูขาผมหน่อย ขาผมเป็นอะไรไม่รู้เออ เดี๋ยวเป็นอะไร อืมเป็นไร ครับ
Looks like it
โจ
is serious injury. See if they can.
เดี๋ยวเดี๋ยวเชือกเชือกไหนเชือกไหนเอาเบอร์แปดครับเบอร์แปด
Now is the yellow card.
สี เหลือง
Oh my goodness.
ต้องดู วี อาร์ ครับผมเป็นไรครับโมโหไม่พอใจโมโหไม่พอใจไม่พอใจไม่พอใจโมโหหมดเวลาพอดีเลยครับ ผมมา ปรบมือให้กับ
Right, now it's time's up.
นักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะครับผมเสมอกันแบบนี้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับต้องหาผู้ชนะให้ได้นะครับเตะลูกโทษเลยครับนี่อ้าววันนี้ข้างละสี่ข้างละสี่เชือกนะครับอ่าฟังฟังฟังกรรมการนะฮะข้างละสี่เชือกนะครับผมอ่า
As we see that the game is um, due game, now we're gonna do the penalty shoot.
จากผู้รักษาประตูนะครับเตรียมพร้อมก่อนนะครับอ่าวันนี้นะครับอ่าสีเหลืองก่อนนะสีเหลืองนะครับน้องทองคำครับผมน้องทองคำครับเชือกแรกครับผมสีเหลืองครับจากโคจรจักรช้างนะครับ สีเหลืองนะครับ
All right. Tom Kam is going to be the first one to shoot.
มาแล้วนะครับสีเหลืองครับเบอร์แปดครับอ้าวสีเหลืองจะชุดเข้าไหมพร้อมนะครับพร้อมแล้วพร้อมแล้วผู้รักษาประตูสีเหลืองน้องทองคำมาหนึ่งสองยิงลูกนี้ super save ครับผมโอ้โหเซฟได้นะครับจากผู้รักษาประตูจาก elephant ครับเซฟได้ครับลูกแรกต่อไปนะครับน้องคำแพงน้องคำแพงโอเคครับมาแล้วครับน้องกีฬาคำแพงก็ยิงลูกนี้ก็ไม่เข้านะครับเอาละครับตอนนี้ยังเสมออยู่นะศูนย์ประตูต่อศูนย์เอาสีเหลืองครับเชือกต่อไปทองแท่งครับสีเหลืองมาทองแท่งนะครับ อ่าทองแท่งนะครับพร้อมแล้ว นี่ทองแท่งครับแปดน้องครับสีเหลืองครับถ้ายิงเข้านำไปหนึ่งประตูครับ ยิงลูกนี้โอ้ ผู้รักษาประตูสุดยอดจริงๆเลยเนี่ย เอาละครับต่อไป รัชตานะครับ สีฟ้าครับเบอร์เบอร์เก้าครับนี่เป็นกองหน้ากองหลังกองกลางปีกซ้ายปีกขวา ได้หมดครับนี่ฮะเอานะครับถ้ายิงเข้า สกอร์นำเลยนะครับหนึ่งประตู เอามาเนี่ย อยู่อารมณ์ผู้รักษาประตูก่อน เนี่ย อารมณ์ดี มาแล้วครับน้องราชตามายิงลูกนี้ไปแล้วก็เร็ว ไม่เข้าอีกแล้ว เอาครับต่อไป สีเหลืองนะครับน้องบัวบานครับเบอร์สอง อ่า อ่าถ้ายิงเข้านะครับ สามหมื่นสองพันคะแนนโอ้ เอาเลยครับมีอัดฉีด ขอบสนามครับ เอฟ ซี สามหมื่นสองพันครับ สามหมื่นสองพันคะแนนครับคะแนนละหนึ่งบาทครับ เอายังไงครับน้องบัวบานยิงลูกนี้ครับมาเจอเยอะ ไม่เข้านะครับ อ่า อ่าเลือกมาเลย อ่าต่อไปครับ ต่อไปน้องดาวโอ้ดาวมงคลครับ อ่าน้องดาว น้องดาวมงคลนะครับผม น้องดาวครับน้องดาว หนึ่งสองแล้วก็มาเลงเลยลูกนี้ อะไรครับอะไรครับ อ่าเชือกต่อไปเชือกไหน ผู้รักษาประตูเลยบอกโอเค มาเลยครับผู้รักษาประตูมา สี่สุดท้ายแล้วเนาะ สุดท้ายแล้วอ่ะโอเคครับน้องยอดทองครับน้องยอดทอง อ่าครับสีเหลือง ยอดทองตัดสินแล้วนะครับผม ยอดทองยิงเข้ามายอดทองยิงลูกนี้
So goal for Yoto.
เรียบร้อยเลยครับผมเอาสีเหลืองครับนำไปแล้วหนึ่งประตู ต่อไปนะครับสีฟ้านะครับ ตัดสินเลยนะครับไม่เข้านี่แพ้นะครับเข้าเสมอเสมอดีกว่าแพ้นะครับนับเป็นหนึ่งแต้มครับน้องสุพจน์ สุพจน์ โอ้ โอ้โห แล้วก็ เรียบร้อยครับหมดเวลาหมดเรียบร้อยแล้วครับตัวผู้เล่นครับสีเหลืองเป็นฝ่ายชนะนะครับวันนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาทุกเชือกด้วยนะครับ ท่องเที่ยว นะครับ โบกมือบ๊ายบายด้วยนะครับโบกมือบ๊ายบายด้วยนะนะครับแล้วก็ข่าวดีครับสีเหลืองนะครับนะ ครับมีแม่ เอฟ ซี นะครับ ห้าพัน คะแนนครับจากแม่อุ้มนะครับชนะวันนี้นะครับให้ทีมสีเหลืองครับเป็นฝ่ายชนะ ห้าพัน คะแนนนะครับขอบคุณ
Yeah, right now the yellow team is the winner team.
ครับ
They got five thousand points, which means five thousand baht for the winner.
ครับขอบคุณนักกีฬานักแสดงทุกเชือกนะครับที่มาสร้างสีสันสร้างความสนุกให้กับนักท่องเที่ยวเอาละครับสำหรับท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวนะครับที่นั่งอยู่ขอบขอบสนามนะครับขอความกรุณานะครับเพราะรายการต่อไปก็จะเป็นรายการช้างศึกแล้วนะครับก็จะมีทหารมีช้างนะครับจำนวนเยอะเลยนะครับที่จะลงมาในลานแสดงนะครับนั้นเพื่อความปลอดภัยนะครับขอให้ท่านนะครับขยับนั่งชิดในหน่อยนะครับ